สวัสดีครับ ทางท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับทีมกลยุทธ์การลงทุนฝ่ายวิจัย เค จี ไอ ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับ รู้ทันหุ้นภาคเช้า วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยปรับขึ้นในกรอบจำกัดนะครับ เป็นลักษณะของการ sideway up แต่ว่า upside น้อย อันนี้เป็นไปตามที่ทีมกลยุทธ์ประเมินนะครับ เซ็ตบวกไป ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาหุ้นตัวใหญ่สุดในตลาดอย่าง เดลต้า บวกต่ออีก สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนุนดัชนีไป ห้าจุดสี่ จุด ถ้าตัดเดลต้าออกดัชนีปิดลบเล็กน้อย สำหรับภาพใหญ่ของดัชนีก็คือหุ้นกลุ่มอื่นมีการปรับฐานนะครับ ผู้ผลิตชิปรายใหญ่ของโลกอย่าง ที เอส เอ็ม ซี นะครับ รายงานผลประกอบการไตรมาส สาม ของเขาเนี่ยสูงกว่าที่ consensus คาด สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาหุ้นเดลต้าเนี่ยยังมีแรงดันขึ้นในช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยค้ำตลาดนะครับนอกจากนั้นเนี่ยหุ้นรายตัว แต่ว่าไม่ใช่ทั้งกลุ่มนะครับ เป็นเฉพาะบางตัวในธีมการบริโภค แล้วก็ธีมของกลุ่ม Finance ซึ่งมีการอ่อนไหวต่ออัตราดอกเบี้ยยังคง outperform ในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นหุ้นที่ทางคุณสุโชติเนี่ยก็คัดเลือกมาตาม investment theme ของทีมกลยุทธ์ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มุมมอง SET Index วันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ มีแนวโน้มเป็น sideway down นะครับ ปัจจัยการลงทุนในวันนี้ประการแรกตลาดหุ้นสหรัฐปรับฐานลงนะครับตามความกังวลต่อธนาคารขนาดเล็กหรือว่า regional bank นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย สองสามปีก็จะโผล่มาทีนึงนะครับ ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เป็นเรื่องที่คิดว่ามีนัยสำคัญมาก แต่ว่าคงต้องติดตามนะครับ ธนาคารขนาดเล็ก สอง ธนาคาร ซึ่งเราแทบจะไม่เคยได้ยินชื่อนะครับ คือ Zion Bancorp แล้วก็ Western Alliance เนี่ยก็กำลังเผชิญกับปัญหาหนี้เสียในขณะที่ผู้บริหารระดับสูงของ เจ พี Morgan อย่าง เจมี่ ไดมอนด์ ซึ่งก็มีคนตามเขาเยอะเนี่ยนะครับก็ออกมาเตือนถึงปัญหาด้านเครดิตเอกชน หรือว่า private credit ที่อาจจะปะทุขึ้นในเร็วๆนี้ อันนี้ก็ทำให้ sentiment ในตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนี้เนี่ยไม่ค่อยดีนักนะครับ อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยหุ้นพลังงานน่าจะอ่อนแอกว่า SET Index วันนี้นะครับหลังจากราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยร่วงลงมาในระดับต่ำสุดใหม่ในรอบ ห้า เดือนนะครับหลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยมีการประชุมทางโทรศัพท์กับผู้นำรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินนะครับแล้วก็มีดูเหมือนกับว่ามีพัฒนาการเชิงบวก ในแง่ของดีลการยุติสงครามในยูเครนนะครับแล้วก็ทรัมป์เนี่ยมีแผนที่จะไปประชุมกับปูตินที่ประเทศฮังการีในสัปดาห์หน้าประเด็นดังกล่าวทำให้ geopolitical premium ในตลาดน้ำมันเนี่ยลดน้อยลงไปอีกก็ทำให้หุ้นน้ำมันเนี่ยยังดูอ่อนแอในช่วงนี้นะครับ สำหรับสัปดาห์หน้าในรัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียนคนละครึ่ง plus นะครับน่าจะมีแรงเก็งกำไรต่อเนื่องในหุ้นกลุ่มที่เกี่ยวข้องก่อนที่จะเริ่มให้ใช้จ่ายในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาวันเดียวกันก็จะมีการเริ่ม ให้นำใบเสร็จของการท่องเที่ยวภายในประเทศมาลดหย่อนภาษีได้รายละไม่เกิน สองหมื่น บาทก็น่าจะเป็นสตอรี่ที่ ทำให้เศรษฐกิจมีความคึกคักมากขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ในส่วนถัดไปนะครับพบกับคุณสุโชติในหุ้นเด่นวันนี้ตามปัจจัยพื้นฐานนะครับ
สวัสดีครับ มาที่ส่วนถัดไปนะครับ วันนี้แนะนำเก็งกำไรขอมาดูที่ตัว เอ็ม ที ซี แล้วก็ตัวเอราวัณกับตัว จี พี เอส ซี ต่อจากเมื่อวานนี้นะครับ มาดูตัวแรกก่อนสำหรับตัว เอ็ม ที ซี นะฮะ ก็ story ผมเชื่อว่ายังเล่นเรื่องของดอกเบี้ยอยู่นะครับ คือตอนนี้เนี่ย แม้ว่าของไทยเนี่ยล่าสุดยังคงดอกเบี้ยนะครับ แต่ทางฝั่งสหรัฐเนี่ยปลายเดือนนี้ประชุมเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยค่อนข้างชัวร์นะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจหลายๆด้านออกมาไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนักลงทุนส่วนใหญ่ก็ยังคงมองการลดดอกเบี้ยของเฟดปลายเดือนตุลาคมนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเฟดลดดอกเบี้ยยังไงมันก็จะเป็น sentiment ที่ส่งต่อมาถึงประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างไทยด้วยนะครับ แล้วก็คงจะไปคาดหวังของไทยนะจะไปลดดอกเบี้ยอีกทีก็คือเดือนธันวากันนะครับ การประชุมครั้งหน้า แล้วก็อีกมุมนึงนะครับ มาตรการที่จะตั้ง เอ เอ็ม ซี ขึ้นมาซื้อหนี้ เอ็น พี แอล นะของรัฐบาลเนี่ยนะครับน่าจะเป็นบวกกับตัว เอ็ม ที ซี มากที่สุดนะครับที่นักวิเคราะห์ของเราประเมินนะครับรองลงมาก็จะเป็นตัวสวัสด์นะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการตั้ง เอ เอ็ม ซี เดี๋ยวต้องติดตามต่อนะครับ ตอนนี้ก็คือมีเรียกว่าเป็นแผนออกมาละ เหลือรอประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่ามันจะเป็น story เนี่ยที่จะช่วยผลักหุ้นในกลุ่ม non bank เนี่ยขึ้นนะอีกระลอกหนึ่งนอกเหนือจากเรื่องของดอกเบี้ยนะครับ ตอนนี้ forward พี อี คาดการณ์อยู่ที่ สิบสาม เท่า คิดเป็นลบ หนึ่งจุดห้า เอส ดี นะครับ ขณะที่คาดกำไรปีหน้าโตประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะปีนี้ก็โตนะฮะ double digit อยู่สำหรับตัว เอ็ม ที ซี ซึ่งถือว่า outperform เพื่อนๆในกลุ่มด้วยนะครับ ราคาหุ้นมันพักฐานลงมานะครับแล้วก็น่าจะลุ้นเป็นลักษณะการฟื้นตัวนะฮะ กลับขึ้นไปทดสอบนะฮะเรียกว่าน่าจะผ่านแหละนะตรงนี้เนี่ยกำลังทดสอบสองร้อยวันอยู่นะถ้าผ่านได้เนี่ยน่าจะขึ้นไปทดสอบแถวๆบริเวณไฮเดิมได้นะครับก็มองแนวรับสี่สิบก่อนแล้วก็แนวต้าน สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง ตรงนี้แหละนะครับถ้าผ่านได้เป้าหมายคือ สี่สิบสามจุดห้า นะ stop loss เผื่อผิดทางตรง สามสิบเก้าจุดสองห้า ไว้นิดหนึ่งถัดไปนะครับสำหรับตัวเอราวัณ อี อาร์ ดับเบิลยู นะฮะเมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากที่เป็นแท่งเขียวขึ้นมาวันที่มีข่าวในเรื่องของครม.เศรษฐกิจอนุมัติมาตรการท่องเที่ยวนะครับเมื่อวานนี้ก็มีแรง take profit นิดหนึ่งนะสำหรับตัวเอราวัณแต่ทรงไม่ได้เสียนะครับผมเชื่อว่า take profit ลักษณะนี้เนี่ยออกข้างสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็น่าจะสะสมพลังเพื่อขึ้นต่อได้เพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยวันอังคารเนี่ยครม.ก็จะอนุมัติอย่างเป็นทางการในเรื่องของมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับที่ไปเที่ยวแล้วเอาเงินมาลดหย่อนภาษีได้ สองหมื่น บาทนะครับแล้วก็ตัวเอราวัณเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่รับอานิสงส์สูงสุดนะเพราะว่าเขาเน้นโรงแรมในไทยนะเน้นโรงแรมในไทยนะครับ ในส่วนของผลประกอบการนะครับไตรมาสที่สามเนี่ยตอนนี้ RevPAR หรือรายได้ต่อห้องรายได้ต่อห้องเนี่ย available room เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าฟื้นตัวขึ้นมา Q on Q แบบค่อนข้างดีมากนะทั้งทั้งที่เป็น low season นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผลประกอบการไตรมาสที่สามอาจจะออกมาดีกว่าที่คิดนะฮะคือเดิมเป็น low season แหละแต่ตอนนี้เนี่ยเรามองว่าเห็นภาพของการฟื้นนะแล้วก็ไตรมาสที่สี่เป็น high season ต่อด้วยมาตรการกระตุ้นภาครัฐต่ออีกนะครับในส่วนของ valuation ตอนนี้นะครับ forward พี อี สิบหก เท่านะ price to book หนึ่งจุดสี่เจ็ด เท่านะก็ถือว่าตัว price to book เนี่ยเทรดแถวๆลบ หนึ่งจุดห้า เอส ดี นะครับแนวรับมอง สองจุดหก นะครับแนวต้าน สองจุดเจ็ด แล้วก็ สองจุดเจ็ดหก ผ่านไปได้มองเป้าหมายแถวๆ high เดิมก่อนตรง สองจุดเก้า stop loss เผื่อผิดทางที่ สองจุดห้า ไว้นิดนึงถัดไปนะครับตัว จี พี เอส ซี นะฮะ pattern graph ของเขาเนี่ยรอสัญญาณการเบรกนิดนึงนะครับผมว่าถ้าเบรกเนี่ยน่าจะทดสอบ high เดิมหรือทำสูงกว่าได้นะตอนนี้แนวรับอยู่ สี่สิบ นะครับแนวต้าน สี่สิบเอ็ดจุดห้า ตรงนี้แหละสำคัญนะครับผ่านได้เนี่ย high เดิมคือ สี่สิบสาม แล้วก็ถัดไปนะครับทำจุดสูงใหม่ได้เนี่ยผมมองแถวๆบริเวณ สี่สิบห้า เป็นเป้าหมาย stop loss เผื่อผิดทางที่ สามสิบแปดจุดเจ็ดห้า ตอนนี้นะฮะความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมเนี่ยนะเดือนกันยาเนี่ยฟื้นตัวเป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ด เดือนนะครับลักษณะนี้เนี่ยน่าจะเป็นบวกกับความต้องการใช้ไฟฟ้าในภาคอุตสาหกรรม ก็คือโรงไฟฟ้าพวกประเภทที่เป็น เอส พี พี นะซึ่งก็คือของ จี พี เอส ซี ก็มีอยู่เยอะนะครับในช่วงที่ผ่านมาตอนที่กังวลเรื่องภาษีของทางสหรัฐกันเนี่ยยอดใช้ไฟฟ้าในส่วนของตรงนี้มันลงนะแต่ตอนนี้เนี่ยเริ่มฟื้นกลับขึ้นมาแล้วนะครับอีกมุมหนึ่งก็คือทิศทางดอกเบี้ยขาลงนะครับก็น่าจะเป็นบวกกับหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้านะโดยเฉพาะตัว จี พี เอส ซี นะครับก็ต้นทุนดอกเบี้ยจ่ายเขาก็จะลดลงนั่นเองนะครับตอนนี้ price to book อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า เท่าหรือ หนึ่ง เท่าแหละนะครับก็คิดเป็นลบหนึ่ง เอส ดี ก็เทรดในระดับที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอยู่นะครับแนวรับนะฮะอย่างที่บอก สี่สิบ นะครับต้านสำคัญคือ สี่สิบเอ็ดจุดห้า ผ่านตรงนี้ได้เนี่ยน่าจะนะครับน่าจะเก็งกำไรตามได้ถัดไปนะครับในส่วนของตัวอื่นที่เคยแนะนำกันก่อนหน้านี้นะครับตัวติดล้อนะครับก็ trailing stop ตั้งเผื่อที่ ยี่สิบเอ็ดจุด สี่ นะครับมีอยู่ก็ Let Profit Run ตัว เอ พี นะฮะขอขยับลงมาช่องหนึ่งนะฮะแนวรับ แปดจุดห้า ถ้าหลุดตรงนี้ให้เป็นจุด stop จุดล็อกกำไรก่อนนะครับหรือใครที่เพิ่งเข้าก็ให้เป็นจุด stop loss นะครับ แปดจุดห้า นะฮะถัดไปตัวสวัสด์นะครับแนวรับ สามสิบ แล้วก็ stop loss ตั้งเผื่อ ยี่สิบเก้า เมื่อวานนี้เหมือนกับติดแนวต้านแล้วก็เป็นแท่งแดงลงมานะฮะแต่ว่าถ้าดูจาก pattern เดิมๆนะฮะตัวสวัสด์เนี่ยเล่นลักษณะคล้ายเดิมมาตลอดก็คือซื้อแดงขึ้นคือซื้อแดงขายเขียวเนี่ยเพื่อรอสัญญาณบวกที่มันจะตามมาจริงๆก็คืออย่างที่ผมหยิบ เอ็ม ที ซี ขึ้นมาเนี่ยก็คือเรื่องของดอกเบี้ยแล้วก็เรื่องของแก้หนี้นะครับตอนนั้นช่วงนี้เนี่ยถ้าสวัสด์เนี่ย pattern กราฟของเขาอาจจะดูไม่ได้เด่นเท่า เอ็ม ที ซี นะครับถัดไปตัว True นะครับแนวรับ สิบจุดเก้า นะครับแล้วก็ stop loss ตั้งเผื่อ สิบจุดแปด ไม่หลุดถือต่อนะครับ sideway เพื่อทดสอบแถวๆบริเวณสัก สิบเอ็ดจุดสาม และ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับถัดไปตัว ดับเบิลยู เอช เอ นะครับตัวนี้คล้ายๆตัวสวัสด์เหมือนกันนะครับซื้อแดงขายเขียวมันเล่นอย่างนี้มา pattern อย่างนี้มาสักพักละนะครับก็แนวรับสามหกสองนะครับแล้วก็ stop loss ตั้งเผื่อสามห้าแปดแนวต้านเนี่ยมองที่สามเจ็ดสี่และสามแปดสองถัดไปตัว ซี พี โอ นะครับตัวแนวรับตัว ซี พี โอ เนี่ย สี่สิบเจ็ดจุดสองห้า นะครับแล้วก็ stop loss ตั้งเผื่อตรง สี่สิบหกจุดเจ็ดห้า ไม่หลุดถือต่อนะครับถัดไปบทวิเคราะห์วันนี้นะฮะเป็นกลุ่ม Q House ทั้งสองตัวเลยก็คือ Land and House กับ Q House ตัว Land and House เนี่ยนะครับแล้ว แอล เอช นะครับคาดกำไรไตรมาสที่สามนะครับหกร้อยกว่าล้านบาทก็ลดลงทั้ง year on year Q on Q แต่ว่านะฮะคาดว่าไตรมาสที่สี่จะเริ่มเห็นการฟื้นตัวละนะฮะเพราะว่าจะมีการขายทรัพย์สินด้วยนะครับแล้วก็จะมีการเปิดตัวโครงการใหม่ๆแล้วก็พวก pre-sale ที่เกิดขึ้นในช่วงไตรมาสสองไตรมาสสามเนี่ยมันก็จะเริ่มเริ่มเข้ามาเป็นรายได้ในไตรมาสที่สี่นั่นเองนะครับแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยขอปรับลดประมาณการลงนะครับแล้วก็ปรับลดราคาเป้าหมายลงเป็น สี่จุดหนึ่ง เดิม สี่จุดสาม คำแนะนำตอนนี้สำหรับ Land and House นะครับก็คือถือถัดไปนะครับตัว Q House นะฮะ คาดกำไรไตรมาสที่สามประมาณสี่ร้อยล้านนะครับก็อาจจะฟื้นขึ้นมา Q on Q แต่ถ้าเทียบ year on year ก็ยังลดลงนะครับแล้วก็ไปคาดการณ์ว่าไตรมาสที่สี่เนี่ยน่าจะเห็นการฟื้นตัว Q on Q ขึ้นมาภาพคล้ายๆตัว Land and House นะครับจากการเปิดโครงการใหม่มากขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยฟังฝ่าย research ปรับลดประมาณการ Q House ลงเล็กน้อยนะครับปรับราคาเป้าหมายลงเป็น หนึ่งจุดสามสอง เดิมถึง หนึ่งจุดสามเจ็ด นะครับยังแนะนำถือนะฮะก็เป็นตัวปันผลนะครับ Dividend Yield ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัว Q House นะครับ ถัดไปมาดูกันที่ข่าวนะครับ ข่าวแรกวันนี้เนี่ยก็จะเป็นข่าวที่บอกว่า Gulf เนี่ยจริงๆข่าวเมื่อวานช่วงบ่ายๆนะครับเข้าไปถึง K-Bank ทะลุ ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวน่าจะเป็นข่าวบวกมาที่ตัว K-Bank แหละเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าเรียกว่ามีคนเข้ามาเก็บ float เพิ่มนะครับถัดไปนะครับตัว East Water นะครับ อี เอ เอส ที ดับเบิลยู นะครับอันนี้ก็บอกว่าผนึกกับ Stecon นะครับขายน้ำอุตสาหกรรมให้กับผู้ประกอบการรายใหญ่ที่สิงคโปร์นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวบวกที่เขามีข่าวจับมือมาสักพักละอันนะอันนี้ก็มีข่าวในเรื่องของเป็นโปรเจกต์ขายน้ำของเขาละนะครับ ถัดไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวโรงพยาบาลรามนะครับ อาร์ เอ เอ็ม นะครับ ตอนนี้เนี่ยพอเขาเข้าไปผนึกกับทางโรงพยาบาลธนบุรีนะครับ เป็นพันธมิตรเนี่ย ตอนนี้เขาก็เลยมองว่าเขาเนี่ยน่าจะเป็นเครือข่ายอันดับสองของกลุ่มโรงพยาบาลเอกชนที่ใหญ่ที่สุดในไทยนะครับสำหรับตัวรามนะครับ ถัดไปตัว ที อี จี เอช นะครับ ตัวนี้ก็มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู กับการยางแห่งประเทศไทยนะครับ ร่วมบริหารจัดการผลผลิตยางพารานะครับ อันนี้ก็เหมือนกับเข้าไปช่วยกับทางภาครัฐเนี่ยเพื่อบริหารราคายาง supply อุปทานเนี่ยให้มัน manage ให้ราคาเนี่ยมันนิ่งนะครับ หรือนิ่งได้หรือขึ้นได้ก็ดีนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นข่าวบวกที่ ที อี จี เอช นะครับ เพราะถ้าเขาเนี่ยจับมือกับรัฐบาลเข้าไปบริหาร supply demand ยางเนี่ยเท่ากับว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนเห็น นะจะเป็นคนที่เห็นไส้รูพุงทุกอย่างของ demand supply ยางของไทยนะครับ แล้วก็แนวโน้มราคาด้วยนะฮะ อันนี้ก็เลยมองว่าเป็นข่าวบวกกับตัว ที อี จี เอช นะครับ ถัดไปนะครับในส่วนของ Technical Analysis เนี่ยเดี๋ยวพบกับคุณธนัฐธร
ครับสวัสดีครับ ก็มาต่อกันที่ part ทางด้านเทคนิคนะครับ ก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับตัวดัชนีก็มีการ rebound ขึ้นไปในช่วงเช้านะครับก่อนที่จะมีการย่อตัวลงมานะครับหลังที่มีการเกิดแท่งเทียนของตัวฮารามิเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามา recap สั้นๆนะครับ เมื่อวานนี้นะครับปิดบวกราวๆสัก สี่ จุดนะครับปิดไปที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับมูลค่าการซื้อขายนะครับอยู่ที่ สามจุดสามหนึ่ง หมื่นล้านบาทนะครับ โดยที่ภาพรวมของตัว SET Index เราประเมินว่านะครับยังมีภาวะของการแกว่งขึ้นได้นะครับ เรามองว่าน่าจะเจอฐานละนะครับแรงซื้อหลักๆเมื่อวานนี้นะครับมาจากกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับกลุ่มพลังงานแล้วก็กลุ่มขนส่ง ระหว่างวันก็มีการย่อไปทำ low นะครับบริเวณ หนึ่งสองแปดหก แล้วก็ขึ้นทำ high ที่บริเวณโซน หนึ่งพันสามร้อย จุดนะครับโดยภาพรวมเรายังมองว่าตัว SET Index เนี่ยยังเป็นภาวะการแกว่งในกรอบของตัว Up Trend Channel อยู่นะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยก็เป็นการ test นะครับแต่ยังไม่สามารถข้ามบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย จุดขึ้นไปได้นะครับก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นการเลี้ยงตัวนะครับพักพักแถวแถวโซนเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้น เรามองว่าวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการแกว่ง sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับโดยที่เรามองว่าฐานบริเวณ หนึ่งสองแปดศูนย์เนี่ยน่าจะเป็น bottom ในระยะสั้นไปแล้วนะครับลักษณะของการฟื้นตัวในรอบนี้เนี่ยน่าจะพยายามขึ้นไปทดสอบบริเวณโซน หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย จุดได้อีกเอ่อ หนึ่งพันสามร้อยสิบ จุดได้อีกครั้งนะครับหรือว่าบริเวณ gap down ที่เคยเปิดเอาไว้นะครับ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับถ้าถือมาในช่วงบริเวณที่มีการย่อตัวลงมาแถวโซน หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ หนึ่งสองแปดศูนย์ ตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าถือ Let Profit Run ไปนะครับแล้วก็รอ Take Profit ระยะสั้นบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบ จุดนะครับกรณียังไม่มีหุ้นนะครับถ้าย่อลงมาเทสบริเวณ หนึ่งสองแปดศูนย์ บวกลบนะครับก็เป็นจังหวะในการซื้อหุ้นได้นะครับโดยเน้นนะครับหุ้นที่มีการยกฐานราคาขึ้นแล้วก็สามารถยืนค่าเฉลี่ยระยะสั้น ห้าถึงสิบ วันได้นะครับสำหรับหุ้นตัวแรกที่เราแนะนำนะครับเราเลือกเป็นตัวเอเชียนนะครับในรอบราคาของตัวเอเชียนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการพักตัวในรูปแบบของตัว Symmetrical Triangle หรือว่ารูปแบบสามเหลี่ยมนะครับโดยจุดที่มีนัยสำคัญในเมื่อวานนี้เนี่ย เราเห็นได้ว่าราคาพยายามเลี้ยงตัวนะครับแล้วก็พยายามทดสอบกรอบบน ซึ่งหมายความว่าถ้ามีการข้ามบริเวณ เจ็ดบาทเจ็ดสิบ โซนนั้นได้เนี่ยผมคิดว่าโมเมนตัมหรือว่าการเร่งตัวของราคาเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นนอกจากนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยยังเร่งตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะตอนนี้ก็อยู่ระดับประมาณสัก หกสิบ แล้วนะครับเอเชียนะครับเราเน้นตั้งรับบริเวณ เจ็ดบาทห้าสิบ ถึง เจ็ดบาทหกสิบ มองแนวต้านนะครับ เจ็ดบาทเก้าสิบห้า แปดบาทยี่สิบห้า แล้วก็ stop loss ให้ไว้ที่ เจ็ดบาทสามสิบห้า นะครับส่วนตัวถัดมานะครับเราเลือกเป็นตัว ฮาน่า นะครับก็ตัว ฮาน่า เนี่ย ในรอบราคายังเป็นภาวะการแกว่งในแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับข้อสังเกตคือราคามีการย่อตัวลงมาทำฐานบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย เจ็ดสิบห้า วันหรือว่าเส้นสีส้มนะครับแล้วก็มีการดึงกลับขึ้นไป แล้วก็เราจะเห็นได้ว่าตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเตรียมตัดนะครับเตรียมตัด Signal Line ขึ้นขึ้นมาแล้วนะครับถ้ามีการตัดขึ้นเนี่ยผมว่าโมเมนตัมน่าจะเริ่มเร่งแล้วก็ถ้าหากเราดูในเชิงของตัว Pure Price Action เนี่ยถ้ามีการข้ามบริเวณ เอ่อ ยี่สิบสี่จุดแปด บวกลบตรงนั้นเนี่ยผมว่าน่าจะมีการกลับขึ้นไปได้แล้วนะครับคำแนะนำนะครับเราเน้นบริเวณย่อมาลงมาบริเวณ ยี่สิบสามจุดเก้า ถึง ยี่สิบสี่จุดสาม เนี่ยผมว่าสะสมได้นะครับมองแนวต้านก็ไฮเดิมไปก่อน ยี่สิบหก บาทถึง ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า แล้วก็จุด cut loss เราให้ไว้ที่ ยี่สิบสาม บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อนะครับสำหรับตัวพอร์ตเทคนิคนะครับตัว จี ซี นะครับถือต่อต้นทุน ยี่สิบสี่จุดเจ็ด แนวต้าน ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ stop loss ยี่สิบสี่ บาท ส่วนเอราวัณนะครับรอซื้อที่ สองบาทห้าสิบ สองบาทห้า สองบาทห้าสิบแปด นะครับแนวต้าน สองบาทเจ็ดสิบแปด สองบาทเก้าสิบ stop loss สองบาทสี่สิบสี่ ส่วนตัวที่ลงมาไม่ถึงแนวรับเนี่ยผมให้คำแนะนำเป็น Wait and See ไปก่อนนะครับในส่วนของตัว ไอ ที ซี เค ที ซี แล้วก็ตัว จี พี เอส ซี นะครับส่วนถัดมาจะเป็นตัว global นะครับก็ลงมาแตะ trailing stop ขายไปที่ แปด บาทนะครับอิชิรอซื้อที่ สิบสอง สาม สิบสอง ห้า ส่วนสุภาลัยนะครับขายเท่าทุนไปที่ สิบเจ็ดจุดสี่ นะครับเซนเทลถือต่อต้นทุน ยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า แนวต้าน สามสิบเอ็ดจุดห้า สามสิบสี่ บาท stop loss เราให้ไว้ที่บริเวณ สามสิบจุดห้าศูนย์ นะครับหรือว่า trailing stop นั่นเองนะครับส่วน เอ ไอ นะครับก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมานะครับถือต่อต้นทุน ห้าบาทห้า แนวต้าน ห้าบาทสามสิบ ห้าบาทหกสิบ เราปรับ trailing stop ไปที่ ห้าบาทสิบห้า แล้วก็ถัดมาจะเป็นตัวอมตะถือต่อนะครับต้นทุน สิบหกจุดสอง แนวต้าน สิบเจ็ดจุดหนึ่ง สิบเจ็ดจุดแปด stop loss สิบ ห้าจุดแปด แล้วก็ตัวปิดตัดขาดทุนเนี่ยจะเป็นตัว อาร์ ซี แอล นะครับขายตัดขาดทุนไปที่ ยี่สิบหก บาทนะครับก็สำหรับภาพรวมนะครับของทางเทคนิคนะครับมีเท่านี้ครับเดี๋ยวพบกับคุณอรรักษ์กับพาตาสานุพันธ์ครับ
สวัสดีค่ะ ก็มาเข้าสู่ส่วนของตราสารอนุพันธ์นะคะ มาดูตัวแรก เซ็ต ห้าสิบ Index Future เมื่อวาน ดาวโจนส์ปิดลบไป สามร้อยหนึ่ง จุด มาปิดที่ระดับ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบสอง จุด ขณะที่ราคาน้ำมันดิบนะคะ ปิดลบเช่นกัน แปดสิบเอ็ด เซนต์ ลบประมาณ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มาปิดที่ระดับ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่หก หลังจากที่ประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ นายโดนัลด์ทรัมป์โพสต์ข้อความว่าจะมีการพบปะกับประธานาธิบดีรัสเซียนายวลาดิเมียร์ปูตินนะคะ เพื่อหารือเรื่องความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและก็ยูเครน แต่ยังไม่มีกำหนดการที่ชัดเจนออกมานะคะ ขณะที่รายงานสต็อกน้ำมันดิบประจำสัปดาห์ของสหรัฐก็เพิ่มขึ้น สามจุดห้า ล้านบาร์เรล สูงกว่าตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้น สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาร์เรลนะคะ รวมทั้งก็มีรายงานการผลิตน้ำมันสหรัฐเพิ่มขึ้นสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะคะ แต่ระดับ สิบสามล้านหกแสนสามหมื่นหกพัน บาร์เรลต่อวัน ตรงนี้ก็ถือเป็นปัจจัยลบต่อทิศทางราคาน้ำมัน สะท้อนอุปสงค์ อุปทานที่เพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนปัจจัยอื่นที่สำคัญนะคะ ก็คงจะเป็นให้ติดตามความคืบหน้ากรณีวุฒิสภาอนุมัติร่างกฎหมายงบประมาณชั่วคราวหรือ government shutdown นะคะ ตรงนี้ก็เข้าสู่วันที่ สิบหก แล้วนะคะ ก็ยังไม่มีความคืบหน้าออกมา สำหรับความเห็นฟิวเจอร์นะคะระยะกลางยังคงมองเป็นขึ้นนะคะ ช่วงสั้นก็เป็นบวกมากขึ้นหลังจากยืนได้เหนือ แปดสองศูนย์ นะคะ ให้ดูแนวรับที่ แปดสองศูนย์ ยืนได้ไหม ถ้ายืนได้ตรงนี้ก็มีลุ้นเด้งไป แปดสองแปด นะคะแนะนำเปิด long ที่ แปดสองศูนย์ แล้วก็ปิดสถานะแนวต้าน แปดสองแปด แปดสามเจ็ด ให้จุด stop loss แปดหนึ่งห้า ส่วนกลยุทธ์ trading สั้นๆในวันคาดว่าวันนี้น่าจะเป็นลักษณะแกว่งตัวลงก่อนนะคะ แล้วค่อยให้รอย่อค่อยเปิด long แนะนำเปิด long ที่แนวรับ แปดสองสาม แล้วก็ปิดสถานะแนวต้าน แปดสองแปด แปดสามสาม ให้จุด stop loss แปดหนึ่งแปด ค่ะ ตัวถัดไปนะคะเป็นทองคำภาพเป็นลักษณะแกว่งตัวขึ้นแรงต่อเนื่องนะคะ ก็ทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์อีกวันหนึ่งนะคะ โดยขึ้นมาทำจุดสูงสุดที่ สี่สามเจ็ดเก้า นะคะ ก่อนที่จะชะลอลงเล็กน้อยมาอยู่ที่ สี่สามสองสี่ ก็หลังจากที่นักลงทุนยังคงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ ความกังวลในเรื่องสถานการณ์ระหว่างจีนกับสหรัฐ รวมทั้งการปิดหน่วยงานรัฐ รัฐบาลสหรัฐนะคะที่กินเวลามา สิบหก วันแล้วนะคะ นอกจากนี้นะคะก็มีโบรกเกอร์เมืองนอกนะคะมาทยอยปรับเป้าหมายของทองในปีหน้านะคะ โดยล่าสุดนะคะธนาคาร เอ เอ็น แซด ก็ออกมาคาดการณ์ว่าราคาทองคำจะพุ่งแตะระดับ สี่พันสี่ร้อย ภายในสิ้นปีนี้ แล้วก็คาดว่ากลางปีหน้าน่าจะขึ้นไปถึงระดับ สี่พันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ ส่วนที่ทางดอลลาร์นะคะก็อ่อนค่า bond yield ก็สหรัฐก็ลดลงนะคะ นี่ก็ทำให้ค่าเงินบาทเช้านี้อ่อนค่าล่าสุดมาอยู่ สามสิบห้าจุด เอ่อ สามสิบสองจุดห้าเจ็ด นะคะ ในส่วนความเห็นของฟิวเจอร์นะคะในส่วน Go Online ก็แนะนำเปิด long ในช่วงย่อมาแนวรับนะคะประเมินแนวรับ สี่สามศูนย์แปด ในส่วน จี โอ แซด สองห้า แล้วก็ปิดสถานะแนวต้าน สี่สามสามแปด สี่สามเจ็ดแปด ให้จุด stop loss สี่สองเจ็ดแปด ค่ะ ส่วน Gold Future สิบ บาทนะคะเช่นกันแนะนำเปิด long ในช่วงย่อ เช้านี้ค่าเงินบาทมาอยู่ สามสองห้าเจ็ด ก็อ่อนค่าลงนะคะตรงนี้ทำให้ทองในประเทศอาจจะขึ้นแรงกว่าในส่วนทองโลกนะคะ แนะนำเปิด long ที่ หกหกหนึ่งแปดศูนย์ แล้วก็ปิดสถานะแนวต้าน หกหกหกสองศูนย์ หกเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ ให้จุด stop loss นะคะที่ หกห้าเจ็ดห้าศูนย์ ในส่วนของทองคำนะคะก็ต้องระวังเนื่องจากขึ้นมาแรงแล้วก็เร็วนะคะตัวนี้ก็ถ้ามีสถานะอยู่นะคะแล้วไม่อยากลดรับความเสี่ยงสูงก็แนะนำลดสถานะการถือครองนะคะหรือถ้าผิดพลาดนะคะเกิดหลุดต่ำกว่าแนวรับตรงนี้ก็แนะนำให้ตัดขาดทุนออกไป ก็คงจบรายการรู้ทันหุ้นวันนี้เพียงเท่านี้ค่ะ